ยย้านหยังจักเที่ย แม่ว่าจั่งซี้บ่เคยย้านหยังจักเที่ยบ่เคยเห็นผีจักเที่ยจักว่าผีเป็นจั่งใดจั่งซี้นะ
อืม
อื
เออเออเออ
ม
บัดนี้ มันว่ามันเห็นคำหมากอิหยังอยู่หั้นหม้องมันขุดน่ะ ก็เลยเว้าให้ฟัง
ฮะ
อ๋อรถแมคโครบ่ไปขุด
เออ มันเห็นบักอันนั้นมันเห็นมันเลยเว้าให้แม่ฟัง
อ๋อ
ครับ
บัดนี้แม่ก็เลยว่ายามมื้อแลงหั้นนี่แม่ก็เลยมาแม่บ่เลยบอกว่าบ่เคยย้านหยังเที่ยแม่เกิดวันอังคาร
อืม
อืม
แม่เกิดกลางวันเกิดวันพระพร้อมแม่บ่เคยย้านหยัง
อืม
ครับ
ว่าจั่งซี้
บ่เคย
บัดนี้ยามมื้อแลงแม่มานอน มาเลยบัดนี้
อ๋อ
มานอน ฝันแหม ฝันนำแม่มาเลย
อืม
นำแม่มาก็แบบว่าก็สิมาถามตั่วว่าบ่เคยย้านหยังบ่
อ๋อก็สิมายามเบิ่ง
นะ
ผู้หญิงผู้ชายแม่
เลาว่าสิว่า
ผู้หญิงผู้เฒ่า
ผู้เฒ่าวะ
สิมาส่องเบิ่งว่าสิย้านรึบ่ย้านติเนาะ
สิย้านรึบ่ย้านจั่ง
โอ
อ๋อ
ซี้
เป็นผู้ห้ญิง
เป็นผู้หญิงนำมาเออเป็นผู้เฒ่า
ผู้เฒ่า อืม เป็นตาย้านบ่เห็น
บัดนี้ ก็เป็นผู้หญิง ก็บ่เป็นตาย้านแต่ว่าหมาเห่าเห่ามา
อืม บ่อ๋อหมาอยู่บ้านน่ะเห่าหมด
เออ
เออเห่า
คืน
แต่ว่าเห่าคือจั่งอยู่บ้านพู้นเดะอยู่ในบ้าน
อืม
เออ
เห่าคืออยู่ในบ้านแต่ว่าแม่ผั้นนอนอยู่ทางนาพี้ซั้นนะ
โอ้
แม่นอนอยู่นา
ในฝันบ่แม่
ในฝันในฝัน
ฝัน นอนอยู่นาแล้วก็ฝัน
โอ
เออ ฝันว่าเขาไปในบ้านพู้นน่ะ
้
อืม
บัด
แล้วผีตามมาเลย
ผีตามมา บัดนี้ก็เลยบ่เห็นแม่ ตั่วไปบ้านพู้นน่ะ
นะ
ผีไปบ้านแล้วบ่เห็นแม่ก็สินำออกมาพี้ตั่ว
เออ
อืมคักเลยเนาะ
มา ก็สิว่า อั่นเป็นหยังคือเก่งแท้จั่งซี้น่ะ
โอ
อ่า
้
นำ
ไปลองของบ่แม่
เออ เป็นหยังคือเก่งแท้
ไปตามฮอดบ้านบ่เห็นอยู่บ้านนำมาฮอดนาเลยโอ
เออ นำฮอดนาห้ มาเห่านำมาฮอดนาหมาก็เห่าเนาะ
แสดงว่าได้ยินว่าบ่ย้านติเนาะเลยนำมา
เออบ่ย้าน บ่เคยเห็นผีจักเที่ยบ่เคยย้านผีจั่งซี้นะบ่เคยเห็นผีเออ
อ๋อแม่ว่าจั่งซี้ผีเลยนำมาเลย
เออ
เลยนำมาซั้นเดะ
โอ้แสดงว่าผี
แล้วเขามาทำยังไงครับแม่
เขาก็แบบว่า เขาก็มาจับแม่เนาะ
อา
แม่ก็ร้องขึ้นแหล้ว แม่ก็ร้องขึ้นเนาะพ่อก็เลยปลุกเอา
ๆเออ โอ
อื
ก็เลย้ว่าโอ๊ยผีเลยว่าจั่งซี้นะ
ม โอ้
ผีนำมา
แสดงว่านำมาคักเนาะ
ก็เลยบอกเออ ก็เลย ปลุกเอาปลุกเอาแล้วก็เลยยามมื้อเช้าก็แม่ก็เลยว่าเชื่อแล้วล่ะ
อ๋อเลย
ไปบอกกับเพิ่นน่ะบอก
ติเชื่อแล้ว
เออหม้ องเฮ็ดนั่นน่ะเชื่อ
อา
โอ้
แล้วว่ามีผีหั้นนะ
ๆอ๋อ
แล้วเขาให้โชคบ่อยไหมแม่ผีตรงเนี้ย
เขาก็ให้อยู่แต่ว่าเราก็เอาบ่ค่อยเป็นเนาะ
อืม
เราก็เอาบ่ค่อยเป็นแต่กี้เราก็บ่นั่น เขาก็ให้อยู่
อ๋อเป็นบ่อที่แม่ไปจกหินใช่ไหมไปขุดหินใช่ไหม
นั่นล่ะ
โอ้ก็คือว่าจะไปนอนอยู่ตรงนั้นเป็นประจำตอนกลางวันเนี่ย
ไปนอนเล่น เออ ไปนอนเล่นอยู่หั้น
อื
อืมก็เลยไปท้าเขา
ม
ก็ว่าแม่เว้ากับคนนั่นน่ะเว้าว่าบ่เคย
อา
บ่เคยมีผีเที่ยบ่เห็นผีจักเที่ยเกิดมาน่ะ
อา
เออ
ผีบ่เคยหลอกจักเที่ย
อ
จ้ะ
ได้ยินแต่คนอื่นเว้า
ืม
ก็เลยเว้าแบบว่าบ่ย้านไปเลยอา
จั่งซี้น่ะ เราก็บ่ย้านเราก็
ผีตามมาบอกเลย
ผีก็เลยตามมาเลยเนาะ
ผีมันนำมาว่ามันคือบ่ย้านแท้จั่งซี้
อ๋อ
โอ
น่ะ
เป็นตาย้านดีเนาะ
้
<laughs> แต่ว่าเขาก็บ่ได้เฮ็ดหน้าตาอิหยังก็เป็นผู้เฒ่าธรรมดานี่ล่ะ
<chuckles> เออแต่ว่าก็ย้านเขาแหล้วเนาะผีเนาะบ่แม่น
แต่ก็ไม่ได้พูดอะไร
บ่ได้เว้าหยัง
มาจับเราเฉย
เออแล้วก็บ่เว้าหยัง
เราก็ เราก็ย้านคือเก่าแหล้วเนาะ
ๆโอ้
บัดนี้
ผีเนาะ
แม่ก็เลยมาฝันนี่ล่ะ
อา
ฝันที่ว่ามานึ่งข้าวนี่ล่ะ
อืมบัดนี้ฝัน
ๆนึ่งข้าว
เออนึ่งข้าวบ้านร้านค้านี่
ครับ
นึ่งข้าวบัดนี้นึ่งข้าวสองเที่ยแหม
อืม
ข้าวบัดนี้เขาเอาค่านึ่งข้าวที่เอาเท่าใดเขาเลยว่า10 บาท
นึ่งข้าวอยู่บ้านร้านค้า เอาค่านึ่งข้าว
10 บาท
10 บาท
<laughs> ค่านึ่งข้าว10 บาทแม่ก็เลยว่าข้าวนี่มันจะไปเป็นเก้าบ่รึจั่งใดซั้นเดะ
อืม
แม่ก็เลยว่ามันสิบ่910บ่
อื
อ๋อข้าวติ
ม
เออนี่ล่ะความฝัน
910เพราะว่า10 บาทเนาะ จัก
แล้วบัดนี้เลขที่บ้านเขาเจ้า เลขที่บ้านเขาเจ้าพัน170ซั้นเดะ
170
อืม 170
170 อืม นี่ล่ะแม่ฝันจั่งซี้ล่ะ
มันก็ใกล้กันนี่เนาะ
เออ
อืม
170กับ910
อืม 910นึ่งข้าว
ได้นึ่งข้าว แล้ว แม่อายุเท่าไหร่ครับผม
เดี๋ยวนี้บ่
ครับ
แม่67
67ปี
67อืม
67เต็มละเต็มพอดี
อืมผีตามนะครับ โอ้ก็คือว่า แม่นี่จะฝันแม่นนะครับฝัน งวดได้ยินมาว่างวดที่แล้วก็ถูกเหรอครับแม่บอกถูกหรือว่าไง
บอกเขาถูกเจ้าของบ่ได้ซื้อ
อ๋อฝันบ่เป็นเลขฝัน
อ๋อ
ในบ้านพู้นล่ะเขาถูกแต่ว่าเราบ่ได้ซื้อเพราะเราบ่มีเวลาไปซื้อเราก็ยากอะนะ
บ่ จ้ะ อ๋อ
อ๋อ
ได้เลขมาก็บอกเขาเจ้าเขาเจ้าเลยถูกเลยอ๋อ
อืมบอกเขาเจ้า เจ้าของบ่ได้ซื้อ
ดีเนาะ <chuckles>
<chuckles> บอกก็ได้บุญแล้วแม่
เออบอกคนถูกก็ดีแล้วล่ะเขาเจ้าได้
บอกเขาถูก
อืม
โชคอืม
แต่ว่างวดนี้ก็เลยฝันซั้นเดะ
เจ้ฝันว่านึ่งข้าวก็สิ
ก็เลยมาบอกนี่ล่ะ
ตีเป็น
910
910
170
170
ที่รู้อยู่
อายุ67ปี
อายุ67ปี
ก็เป็นแนวทางนะแม่เนาะเป็นความฝัน
อันที่บ้านเลขที่เขาเจ้าบ้านเลขที่เท่าไรนะ
170
อ๋ออันนั้นคือบ้านเลขที่เนาะ
บ้านเลขที่
อ๋อ 17
ที่ว่าเราไปนึ่งข้าวเนี่ย
จ้ะ
ครับ
บ้าน7
แต่ก็บ่ได้เว้าให้เขาเจ้าฟังดอกว่าฝันอิหยังบ่ได้เว้า
1 บ่
อืม
ท่านไปบอกเจ้าของบ้านเพิ่นแม่นบ่
เฮ้อท่านเว้าเลย
บ่ทันได้บอกฮอดเจ้าของบ้าน
เออบ่ทันได้บอก
ฝันได้กี่คืนแล้วแม่เนี่ย
สอง
โอ้ เบิกทรัพย์เขียน67เนี่ยเบิกทรัพย์อายุแม่นะผีตามนะ
เออ
อืมเอาแม่เขียนได้แม่ 67 ปีอย่าลืมนะครับ67ไปคือไปถามไปบอกว่าไม่กลัวผี เขาก็เลยมากลางดึกเลยบ่แม่
อืม
โอ้ผีตาม
<laughs> ผีตามเลย
นะฮะเอาไม่เชื่ออย่าลบหลู่เนาะ
เออแม่นบ่เจอบ่เจอบ่รู้
เออ ไม่เจอไม่รู้เนาะ แม่อายุจนปูนนี้นี่ยังเจอเลยใช่ไหมแม่
อืม
โอ
เขาก็เห็นนี่แล้ว
้
ขนาดว่าดวงแข็งแล้ว
เอาเป็นหยังพระคือบ่ใส่พระเอ่ย
บ่ได้ใส่เดี๋ยวนี้
ถอดออกแล้ว
อืม มันคันคาย
<laughs>
คันคาย
เอาให้ FC แคปหน้าจอไว้นะครับผมแม่รัดนะครับ
บ่ได้
910170 แล้วก็ 67 อายุของคุณแม่นะครับ
ค่ะ เด็กงามเนาะ
เราก็
67
งามครับ
ใส่ยามนอนเอา
เออ
เอาลงก่อนก็ได้แม่
67 67
เอาเดี๋ยวนี้ยังได้ไปส่องตัวเลขอยู่ไหมครับ
บ่ได้ไปจักเที่ยทางไปบ่ได้
ขอกระดาษหน่อยครับแม่
ทางไปบ่ได้ทางขาด
<laughs> เออ ครับ
ทางขาด
อ๋อหมองไปขอเลขนะบ่ทาง
ขาดบ่หั่น
อืม
ขาด
ทางขาดบ่ได้ไปเลย
ช่วงนี้น้ำ ฝนมันตกดูเนาะ
ฝนตกไปบ่ได้เมื่อวานโทรถาม ตาซิดว่าไปไม่ได้ทางขาด
ตรงบ่อหินอะไรนะบ่ที่ไปขุดนะบ่
อืมทางขาด
ก็เลย ไม่ได้ไปขอ
บ่ได้ไปเดี๋ยวนี้
อ๋อแสดงว่าผีหั่นผีอยู่บ่อหิน
ส่วนมากขอเลขกับผีใช่ไหมครับแม่ ส่วนมากเขาให้อย่างเงี้ยนะฮะ
ก็ แบบว่าแม่ก็นั่งอยู่แต่เห็นคันเว้ามาจั่งซี้ว่าเออ โอ๊ยบอกเลขบอกเบอร์ยายแหน่เถิน บัดเหลียวไปก็เห็นโลดจั่งซี้นะ
อ่า โอ
อ๋อ
้
นั่งอยู่ตรงนั้นก็คือเว้าไปก็ได้โลดบ่
อืม อืมเว้าไปก็ได้โลดจั่งซี้นะ
อืม
ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ
ก็พอได้อยู่เดะเนาะเราเว้าก็แม่นอยู่บอกไทบ้านเพิ่นก็ถูกอยู่เนาะ
อืม อืม
อืม
ก็ยังว่าก็เลยว่า บัดนี้บ่ได้ไป
อืม
ครับ
เพราะว่าทางขาดบ่ได้ไป
ก็
น้ำท่วม
โทรถาม น้ำท่วมทางขาด
ก็มาเข้าฝันแล้วล่ะแม่
อืม
ก็ถือว่าเพิ่นมาเข้าฝันแล้วเนาะ
จ้ะ
อยู่ดีๆก็ได้ไปนึ่งข้าวว่าติ
<chuckles> ไปนึ่งข้าวบ้านเขาเจ้าแหม
อืม
ร้านค้านี่ล่ะว่าสิกลับไปร้านค้านี่ล่ะไปซื้อของเลาอยู่
เออ เออ
ครับ
ยังบ่ได้เว้า
จ้ะ
ก็เป็นแนวทางนะแม่เนาะเป็นความฝันนะครับ
อา
ถ้า FC ชอบนะครับ แนวทางของแม่รัฐนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ดูเพื่อความบันเทิงนะครับ
ค่ะ
ก็ต้องขอขอบคุณแม่รัฐนะครับ ผมสำหรับแนวทางนะครับเนาะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ
จ้าขอบคุณแม่รัฐค่ะ
ครับ